อัครพงศ์อัคนีนิโรธนะครับ คุณดลณดลนะครับ วัฒนาและคุณ
เฮนซี่
แนซี่ นะครับนะ
นรนรรัตน์นะครับอภิวาทนะฮะ
แล้วก็มีนะครับนะน้องมิยา
เลี้ยวใหม่อีกด้วย
สลับเลย นี่เป็นไง สลับโชว์กันไปเสียวๆสลับอีกก็พอ ครับ เป็นไงพี่สั่งได้ปะ โอ้ สลับครับ เป็นไง
เฮ้ย
แยกตัวยูเทิร์นเลย เป็นไง นี่ไม่ต้องแต่งเยอะนะน้องยินใช่ไหม
ครับผม
เอาละคราวนี้มาให้เห็นให้น้องเต๋า ได้ดูว่าเขามาดริฟต์รอบตัวเราจะเป็นยังไงเอาน้องเต๋าเจอแล้วครับคราวนี้ครับเอาแล้วครับใส่ไฟด้านล่างคือจบเลยเห็นปะ
เออจริงเพราะว่าไฟท้ายเขามาแบบ
สลับครับ ดูดิ เป็นไงเนียนเนียน
เนียนเนียนไฟท้ายก็สวย
แม่กูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหน
กินน้ำบ่อทราย
โอ้
ย้ายไปก็ย้ายมา
เยี่ยมใจซื้อนี่มีโปรดีด้วยใช่ไหม
ปีนะครับวันนี้ก็เห็นแบบนี้สมรรถนะแบบนี้จัดไปสิครับกับโตโยต้าคานิว้าวว้าวสองต่อครับว้าวที่หนึ่งนะครับ
ครับแล้วนุ่มนวลมากขึ้นอันนี้เรียกว่าทีมสีแดงเพราะว่าพื้นเป็นสีแดงเห็นไหม
อ่า
ต่อไปครับทีมสีน้ำเงินบอกว่าเฮ้ยฉันด้วย มาแบบเป็นเดี่ยวก่อน
สีนี่ก็สีใหม่นี่เห็นไหมซีเมนต์
อ้าว
grey
คันแรกเลยนะ cement grey ครับ
ปลายปลายนั่งอยู่
ปลายปลายนั่งอยู่ปิดท้ายด้วย cement grey เหมือนกันครับ
เอ๊ะ อ่า
นะ
เอาตอนแรกก็ว่าอยู่นิ่งนี่เขาวิ่งไปด้วย
วิ่งไปด้วย
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเอาจริงดิเฮ้ยโอ้โห
โอ้
โอ้โห เฮ้ย
ดาราของเราก็นั่งเสียวอยู่นะเออเออเออเห็น แอล อี ดี น้องยีนมันเห็นชัด
โอ้
ขนาดแสงแบบมืดๆเราเปิดแบบนี้คือชัดเจนครับ
โอ้โหดูฮะ เฮ้ยนี่ถอยหลังไปด้วยขับไปด้วย
เลิศ